สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ คุณปรมินทร์อุ่นทยาอยากจะรักทำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็คืออยากมันเหมือนสนองความต้องการตัวเองอ่ะ
เราต้องการอะไรเราก็จะติดแบบนั้น ติดเพื่อลดอาการปวดลดอาการอักเสบหรือติดเพื่อฟิกข้อไม่ให้หลังจากที่ออกจากสวนเกษตรของพี่บอยมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ในตัวเมืองหนองบัวลำภูครับถนนใหญ่ จากโลตัสหนองบัวมาถึงตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดเติมบุญวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูคลินิกกายภาพบำบัดที่แบบอยู่ตามแต่ละจังหวัดเนี่ยมันมีคลินิกอะไรบ้างยังไงบ้างถ้าเป็นไปได้ไปจังหวัดไหนเดี๋ยวผมจะมา present ช่วงนี้เป็นเวเคชั่นครับก็จะมาเยี่ยมเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเขาเป็นยังไงอันนี้เป็นคลินิกกายภาพครับด้านหน้าเขาก็จะมี ชื่อคลินิกแล้วก็โรคที่เขารักษาได้นะ โรคส่วนใหญ่ก็จะเป็น ortho นะครับที่นี่ป้ายรักษากระดูกและข้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาใช้บริการได้เดี๋ยวเข้ามาคุยกับเจ้าของคลินิกกันเพราะตอนนี้เขากำลังทำการรักษาอยู่ด้วยเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ คุณปรมินทร์อุ่นทยานะครับนี่นักกายภาพบำบัดใช่ไหมฮะ
ใช่
สวัสดีครับคุณหมอ <laughs> คนนี้คนไข้ครับหน้าตาคุ้นๆพอดี เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยแล้วกันจะได้แบบนะไม่รู้สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับวันนี้
อ๋อมาให้หมอปอนเขาจะเรียกหมอปอนหรือปรมินทร์
หมอปอน ได้หมด เป็นอะไรครับคุณแม่เป็นอะไรมา
อืม เอ้ยปวดแขน
ปวดแขนปวดข้อศอกคือคุณแม่ไปตัดกิ่งไม้นะครับแล้วไง
ปวดแขน ตัดกิ่งไม้ อืม ตัดกิ่งไม้ ก็ออกแรงมากและที่สำคัญคือเล่น
อ่า
iPad แล้วยกตอนนอน
อ่า อ่า
ก็ปวดตรงนี้ตรง
อ่าฮะปวดแล้วก็เลย
อย่างนี้ ปวดอย่างนี้อืม
เมื่อกี้ปรมินทร์เขาตรวจร่างกายไปแล้วหมอปอนตะ
หมอปอ
ปรมินทร์
อ่า หมอต้อง
คือชื่อพี่ต้อมครับเป็นรุ่นพี่นะฮะก็เลยมาเยี่ยมเยียนเนาะพี่ต้อมก็ทำการรักษาคุณแม่ให้
อ่า <laughs>
รุ่นเดียวกัน แต่ว่าพอดีว่าแบบว่าคุณแม่นี่ลูกชายรักษาไม่ได้เพราะว่าไม่ฟั
ใช่ไม่เชื่อฟัง
งลูกนะครับ
มาเพื่อนลูกจะดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน
เพื่อนลูกนี่จะฟังมากกว่าถูกไหมฮะพูดเล่น <laughs> คุณแม่อาการเป็นอะไรครับ
ก็ใ
ปวดตึง
ช้งานหนักนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้งานหนักแล้วก็ จากการฟันไม้เนาะแล้วก็ เล่น iPad ก็คือยกค้างไว้ก็คือใช้นานเกินไป
iPad ใหญ่ด้วย
อ่า
ครับ
อ่า
มันหนักมี
ตัวนี้ก็อาจจะทำให้มีอาการล้าของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ เป็นกล้ามเนื้ออักเสบได้
ขออภัยผมลืมใส่แมส
อันนี้ก็เป็นมาประมาณกี่วันแล้วครับ2-3 วันไหม
2-3 วันแล้วค่ะ
2-3 วันละ 2-3
ครับผม
2-3 วันแล้วค่ะ
วันละ โอเคแล้วพี่ต้อมจะรักษาคุณแม่ยังไงดีครับวันนี้
อ๋อซาวแล้วเมื่อกี้
ก็ ถ้า
สาวแล้วเมื่อกี้ทำอะไรไปแล้วบ้างเดี๋ยวให้คุณหมอพูด
<laughs> ก็มีประคบร้อนนะครับแล้วก็อัลตราซาวด์
อ่า
นะครับทางกายภาพบำบัดนะครับเพื่อ
อ่า
ลดอาการปวด แล้วก็ประคบร้อนเพื่อคลายกล้ามเนื้อครับให้ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อลงครับ
อืม อืม โอเคก็เอาเลยครับ
เหลืออีก
อ๋อเหลืออะไร
สีสัน
เดี๋ยวติดเทปใช่ไหม
ก็จะติดเทป K-tape ครับเป็น Kinesiotape
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวดูวิธีการติดเทปเลยไหม วันนี้เราก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพราะว่าปกติเราจะอยู่แต่ในห้องเชิญเลยครับเราจะไม่รบกวน <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในคลินิกเนาะ คลินิกพี่ต้อมนี่เปิดมานานยังครับ
ประมาณ5 เดือน
5 เดือน
ใช่
เพิ่งเปิดเลยแต่ก่อนพี่ต้อมนี่จะเป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ที่ยโสธรนะ
สุด
ยโสธรตอนนี้กลับมาที่บ้านบ้านอยู่ที่หนองบัวลำภูนี่แหละ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคครับก็ใครที่อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆหนองบัวลำภูหรือว่าอยู่แถวไหนนะตรงโซนนี้เรียกว่าอะไรฮะ โซนนี้อยู่ตรงไหน
อันนี้อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมือง โลตัส
แถวโลตัส
ศูนย์ราชการ
แมคโคร
แมคโครอยู่ระหว่างโลตัสกับแมคโคร
ถนนเส้นหลักเลยครับเส้น
ถนนเส้นหลักเส้นของจังหวัด
ผ่านหนองบัวใช่
หนองบัว
มันจะมีหนองตรงเนี้ยข้างๆเส้นหนองบัว
ก็ฝากไว้กับคลินิกกายภาพบำบัดเนาะใครที่หาบอกว่าหาคลินิกกายภาพไม่ได้ ไม่รู้หาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูได้ครับเทคนิคการรักษาก็จะคล้ายๆกันกับของผมนะเพราะว่าก็เรียนมาจากที่เดียวกัน นะครับแต่ว่าก็มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะคนละคนแต่เขาก็จะมีเทคนิค
ดูรูปได้ครับ
มาดูรูป
ยืนอยู่ข้างๆกัน
ดูหน้าตาได้
<laughs> เห็นบัณฑิตไหม
อันนี้เป็น
บัณฑิต
หาไม่เจอนี่คณะผมแต่ปี46 อะนะ
อยู่ข้างหลังสุดกับบัณฑิต
อยู่ตรงไหนฮะ
นั่นแหละอยู่ตรงมือเนี่ยนั่นผม
ตรงนี้ อันนี้คุณปรมินทร์ครับอันนี้ผมครับอันนี้ผม
นั่นซ้ายมือนั่นแหละ
เขาถามว่าอยู่ตรงไหนคะของหนองบัว อยู่ระหว่างแมคโครกับโลตัสหนองบัวใช่ไหมเลยโลตัสหนองบัวมานิดนึง เนาะประมาณนี้ครับก็ ฝากไว้ครับกับเติมบุญทำไมตั้งชื่อนี้ <laughs> ทำไมตั้งชื่อเติมบุญ
ก็ ตั้งใจว่าจะทำแล้วทำแล้วเราได้บุญด้วย
เพราะว่าแบบว่าอิ่มตัวแล้ว อยากจะรักทำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็คืออยากมันเหมือนสนองความต้องการตัวเองอ่ะคืออยากทำบุญอยู่แล้ว
อ๋อ จริงๆคือพี่ต้อมไม่ได้เป็นเจ้าของคลินิกแต่แรกเนาะทำงานที่โรงพยาบาลมาก่อน
ครับ
แล้วก็เลยแบบอยากจะทำเพื่อแบบประชาชน
สังคม
เพื่อสังคมก็ลองดูครับลองมาคุยกับคุณหมอได้นะเปิดทุกวัน
ประมาณนั้นแหละ เปิดทุกวันถึงวันอาทิตย์ไม่เปิดครับวัน
ปิดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
ปิดวันอาทิตย์
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับจันทร์ถึงศุกร์
3 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
9 โมงถึง 1 ทุ่ม
ใช่ครับ
ทุกวันเนาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์ด้วยไหม
เสา เสาร์ก็เปิดครับ
อ่าฮะ
เสาร์ก็เปิด
โอเคครับประมาณนี้อยู่ที่เลยแมคโครนะครับแล้วก็เปิดวัน จันทร์ถึงเสาร์9 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ เอาเลยหยิบเบอร์โทรให้
85
085 085
085 1201
1201กพคือนักกายภาพบำบัดนะครับปรมินทร์อุนทยาครับเติมบุญคลินิกกายภาพบำบัดเนาะ เป็นคลินิกใหม่ของ จังหวัดหนองบัวลำภูเลยนะเป็นฮะ
ที่เดียว
มีที่เดียวในหนองบัวลำภูเลยใช่ไหมโอ้
ใช่
ใครที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดนอกจากโรงพยาบาลศูนย์กายศูนย์เป็นโรงพยาบาลศูนย์เนาะ โรงพยาบาลศูนย์หนองบัวลำภูแล้วก็สามารถมาปรึกษานักกายภาพบำบัดที่นี่ได้เลยนะครับ อยู่ที่เติมบุญกายภาพบำบัด
มีคนดูอยู่ที่หนองบัวลำภู
มีไหมฮะมีไหมแฟนเพจเราอยู่หนองบัวลำภูหลายท่านนะเคย inbox เข้ามาถามด้วย
หรืออย่างอุดรอะไรอย่างเงี้ย
หรืออยู่ใกล้ๆอุดรจริงๆอุดรก็ไม่ไกลเนาะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวพี่ต้อมสอนเทคนิคการติดไปหน่อยครับจริงๆนักกีฬาก็ติดได้นะอันนี้เรียก kinesiology tape เนาะเป็นเทปที่ลดอาการปวดกล้ามเนื้อเนี่ย
ก็
ปัญหา
หลักการ
ให้คุณหมอพูดเลยดีกว่าผมติดไมค์ให้
ฮะ
โอเคอ่ะ
คือตัวเทปเนี่ยครับบางคนก็จะสงสัยว่ามันมียาไหม จริงๆมันก็ไม่ได้มียานะครับมันจะเป็นกาวทางการแพทย์ก็เป็นกาวชนิดพิเศษแหละที่จะ ช่วยไอตัวเทปเนี่ยมันจะช่วย
พยุง
พยุงกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ที่มันเป็นกล้ามเนื้อบาดเจ็บของเราไม่ให้ใช้งานได้เยอะแล้วก็มีผลลดปวดลดบวมคือขึ้นอยู่ กับวิธีการตัดเทปที่ใช้นะครับ
โอเค
ก็คือถ้าเราตัดเล็กๆก็จะลดบวมได้ ถ้าเราใช้ใหญ่ๆหรือใช้แรงดึงที่เยอะก็จะฟิกก็คือทำให้มันแน่นไม่เกิดการเคลื่อนไหวของพวกเนื้อเยื่อของเรา
โอเค โอเค
พูดเยอะไปไหม
ได้ เอาอะไรครับอะไรครับคลินิกคุณครับคลินิกคุณ
ว่า จะไม่มีสาระเท่าไหร่เหมือนมาเยี่ยมกัน
จริงๆตั้งใจมาเยี่ยมแหละครับแต่ว่าพอดี ได้พูดแล้วก็พูดให้ฟังไปเลยเนาะ
พี่ต้อมก็จะอธิบายดีกว่าพี่เดียวอยู่
โอเค มาดูเลยครับทีนี้
ก็ฉีกเลยครับมันจะมีอยู่3จุดจุดติดก็ไม่ได้ออกแรงดึงมากนะ เราฉีกเราก็ฉีกสัก3จุดนี้ก็ได้ครับสองสามจุดนี้ครับ ทีนี้ช่วงที่ออกแรงดึงก็จะเป็นช่วงกลางๆนะครับ เราก็จะติดจากข้างล่างขึ้นไปก่อนเมื่อกี้เช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะ
สังเกตว่าจะมีการฉีกแบบไม่
มันฉีกได้ครับ
ฉีกแตกต่างมันจะเป็นเทคนิคการติดแต่ละแบบเนาะแต่ละแบบเนาะ
ครับ
เพื่อเราต้องการอะไรเราก็จะติดแบบนั้น
เราก็
ติดเพื่อลดอาการปวดลดอาการอักเสบหรือติดเพื่อฟิกข้อไม่ให้ข้อขยับอย่างเงี้ยก็จะมีเทคนิคการติดที่แตกต่างกันอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง เราก็เคยสอนไปอยู่นะแต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคที่หลากหลายไม่ใช่มีแค่เทคนิคเดียว ก็ ถ้าใครที่เคยไปทำกายภาพน่าจะเคยติดพวกเทปพวกนี้อยู่เนาะ kinesiology tape ก็บางเคสอาจจะต้องระวังเรื่องของการแพ้กาวแพ้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเผื่อติดแล้วรู้สึกว่ามันคัน
ใช่ ต้องถามเขาก่อนว่าเขาแพ้ไหม
ถ้ามันคันมันอะไรอ่ะก็ต้องแกะออกนะครับอย่างเวลานักกายภาพติดให้แล้วเรารู้สึกมันคันยุบยิบยุบยิบอย่างเงี้ยก็แกะออกเลยเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราแพ้เป็นผื่นขึ้นได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆไม่ค่อยแพ้นะตัวที่แพ้ ที่มันคันอ่ะรู้สึกมันมาจากการที่แรงตึงของตัว ไอ้เทปตัวเนี้ยมันดึงที่ผิวหนังทำให้ระคายเคืองเท่านั้นเอง
แล้วก็บางคนเปียกน้ำ
แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเผื่อมันอยู่ได้มันอยู่ได้กี่วัน
2-3 วันครับ
2-3 วันเนาะถ้ามันเปียกน้ำจะทำให้แพ้ง่าย จากที่ผ่านมาคือถ้าเปียกน้ำหน่อยมันก็จะทำให้เกิดการคัน <laughs> คันมากกว่าดังนั้นถ้าอยู่ได้ 2-3 วันก็ดีแต่ถ้าอยู่ไม่ได้ถ้ารู้สึกว่ามันคันมันแพ้มันผื่นเป็นผื่นขึ้นอย่างเงี้ยก็แกะออกก็ได้ครับ ตัวนี้เราก็ติดเปลี่ยนใหม่เอานะ โอเคอันนี้จะเป็นเทคนิคการติดกล้ามเนื้อใช่ไหม
กล้ามเนื้อครับ
ลดการตึงกล้ามเนื้อเนาะ
ลดการตึงกล้ามเนื้อ
เพราะว่าถ้าติด fix ข้ออาจจะเปลี่ยนเทปเป็นอีกเทปหนึ่งเป็นเขาเรียกว่า rigid tape นะครับ จริงจริงเรื่องการติดเทปเนี่ยนักกีฬาก็สนใจเยอะในเพจเราที่เป็นนักกีฬาหรือว่า วัยรุ่นที่ชอบเล่นกีฬาพวกนี้ก็สนใจ คุณแม่ก็ชอบติดเทปนะ ใช่ไหม
สวยด้วย
สีมันจะ เจ็บๆนิดนึงนะคือติดไปไหนแล้ว มีแต่คนทักเลยนะครับว่าป่วยหรือเปล่า <laughs> หรือเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็สวยดีครับคือนักกีฬาถ้าจะเห็นนักกีฬาแบบอยู่นักกีฬาโอลิมปิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาติดเป็นสีเลยนะแต่จริงๆเนี่ยเขาติดแล้วบางคนเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ในร่มผ้าเช่นกีฬาพวกวอลเลย์อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะแบบติดให้ตัวเองมั่นใจแล้วก็รู้สึกช่วยกระชับข้อแต่จะไม่โชว์ให้คู่ต่อสู้เห็นเพราะว่าถ้าคู่ต่อสู้เห็นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าตรงนั้นเป็นจุดอ่อนของเขาอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นตัวเพิ่ม performance ให้คนไข้อย่างหนึ่งด้วยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ครับก็ ใครที่อยู่แถวหนองบัวลำภูอุดร อะไรอีกเชียงคานใช่ไหมเลยนะก็มาได้นะครับอยู่ ใกล้ๆกับโลตัส
อยู่ระวังโลตัสจะไม่
กับแมคโครหนองบัวลำภูเส้นหลักเลยนะครับชื่อเติมบุญคลินิกกายภาพบำบัดเนาะเดี๋ยวเราทิ้ง เบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์นะครับใครสนใจหรืออยากจะมาปรึกษาก็มาได้เลยนะเปิดได้ตั้งแต่9 โมงเปิด9 โมงถึงทุ่มนึง
คุณหมอใจดี
คุณหมอใจดีครับพูดเพราะนะครับ
พูดเพราะ มือเบา
ชอบทำบุญด้วยนะชวนสายบุญนี่ คุยกันยาวเลยนะวันนี้เมื่อกี้ผมก็ไปวัดอาจารย์วัดหลวงปู่ขาวมานะวัดถ้ำกองเพล
ไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่วันนี้เห็นบอกว่าจะมีกฐินวันพรุ่งนี้นะ คนเยอะเลยใช่ไหมครับ
คนเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะมาก แต่ช่วงนี้ก็ social distancing ครับเข้ามาก็อย่าลืมอ่ะดูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ลดปวดลดปวดลดตึงแล้วก็สวยงาม
โอเค โอเคโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับก็ยังไงใครสนใจก็ inbox เข้ามาถามเบอร์โทรหรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วในคอมเมนต์แล้วกันเป็นเบอร์โทรนะครับใครสนใจสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดเติมบุญจังหวัดหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูครับ
ที่แรกใช่ไหม
ที่แรก
ที่แรกที่เดียว
ที่เดียว
โอเคในหนองบัวลำภูครับ
ที่นี่แหละ
คนหนองบัวลำภูเองด้วยนะเป็นคนหนองบัวลำภูเอง
ใช่ฮะ
เรียนจบขอนแก่นรุ่นเดียวกันครับดูรูปได้
รุ่นเดียวกันครับเป็นเพื่อนกันบัณฑิตเลขที่13ผมเลขที่ 14ต่อกันเลยบอใบไม้กับปอปลา
ต่อกันเลย โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับอย่าลืมพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม สอน ยืดเหยียดในผู้สูงอายุของทาง คณะศาสตร์เวชศาสตร์มหาลัยบูรพาตอน 10 โมงก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจ มหาลัยสหเวชศาสตร์มหาลัยบูรพาเดี๋ยวเราจะแชร์มาเนาะฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันพรุ่งนี้จะมีสอนอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะอาจจะท่าเยอะแยะมากมายสอนตั้งแต่แบบ basic ยัน advance เนาะ
10 โมง
ประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 0853699977 0853699977 สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ